สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิม เขาเป็นพ่อค้าขายไก่ ที่สานต่ออาชีพนี้ต่อจากพ่อของเขา แต่ใช่ว่าพ่อของเขานั้นจะวางมือ แล้วนอนอยู่บ้านเฉยๆ โดยพ่อของเขานั้นก็จะคอยประคองลูกชายของเขา หรือคอยสอนเทคนิคในการเรียกลูกค้าหรือไม่ก็คอยแนะนำลูกค้าประจำว่า นี่คือจิม ลูกชายของเขา รายได้เพียงไม่กี่หมื่นที่ได้ในแต่ละเดือน ทำให้ทั้งสองคนต้องช่วยกันตลอด ร้านของจิมจะเป็นร้านที่รับไก่จากโรงงานอีกทีเพื่อเอามาขายคนในซอยหรือคนที่ผ่านไปผ่านมา และทางโรงงานจะเอาไก่มาส่งที่ร้านทุกวันซึ่งเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัส โดยแต่ละครั้ง ที่โรงงานมาส่งไก่ก็จะเยอะมากๆและจิมก็จะเป็นคนแบกไก่พวกนั้นไปแช่ที่หลังบ้าน และคนสำคัญของเรื่องนี้ที่คอยขับรถเอาไก่จากโรงงานมาส่งก็คือ ป๊อต ป๊อตเป็นเด็กอายุประมาณ20ปี เขาไม่ใช่คนไทย เขาเข้ามาเมืองไทยเพื่อเก็บเงิน และเอาเงินที่เก็บนั้นส่งไปให้ที่บ้านอยู่ตลอด ป๊อตเป็นเด็กที่น่ารักมากๆถึงแม้จะขัดกับบุคลิกภายนอกของเขา ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่ ผิวดำคล้ำ แต่เมื่อเขาพูดออกมา ก็สามารถทำให้จิ้มหัวเราะได้ตลอด อย่างเช่นคราวนี้ เมื่อเขาขับรถมาจอดที่หน้าร้านด้วยหน้าตาที่เคร่งเครียด ป๊อตเดินมาและพูดกับจิมว่า ต่อจากนี้ ผมไม่เอาไก่มาส่งแล้วนะ พอดีไก่หมดแล้ว จิมเองก็รับทำหน้าเซ็งก่อนที่จะพูดว่า แล้วหลังรถของมึงน่ะอะไร ป๊อตก็หันไปมองและหันมายิ้มให้กับจิม ผมพูดเล่นนะพี่ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไก่600โล จิมเองก็พยักหน้าก่อนที่ทั้งสองจะช่วยกันแบกไก่จำนวนนั้นเข้าไปที่หลังร้าน เมื่อช่วยกันเสร็จทั้งสองได้คุยกันที่หลังร้านสักพักว่า นี่พี่จิม เดี๋ยวจันทร์หน้า ผมมาส่งไก่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ จิมเองก็ถามไปทันทีว่า เอ้า แล้วมึงจะไปไหนอะ มึงจะไม่ทำแล้วเหรอ ป๊อตเองก็หัวเราะออกมาและพูดว่า เฮ้ยพี่ ผมแค่กลับประเทศเอง เดี๋ยวครั้งนู้นผมก็มาแล้วนะ จิ้มเองก็พูดไปทำนองเล่นๆว่า เออ รีบมาแล้วกัน อย่าเพิ่งตายก่อนล่ะ และป๊อตก็หันมามองก่อนที่จะตีไปที่ไหล่ของจิ้ม โอ้โหพี่ ดูพูดดิ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาแน่นอนครับ และจิ้มก็ยิ้มและไปส่งป๊อตที่รถ ก่อนที่ทั้งสองนั้นจะแยกกันไปทำงานของตัวเอง เมื่อถึงวันจันทร์ วันที่ไก่จากโรงงานต้องมาส่ง จิ้มที่กำลังวุ่นวายกับลูกค้าที่มากันเยอะมากๆพ่อของจิ้มก็ยืนดูอยู่ไกลๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่เห็นว่าลูกชายของเขานั้น ขยันทำมาหากิน เวลาประมาณบ่ายโมง จิ้มกำลังทำความสะอาดร้าน และเห็นว่ารถของป๊อตนั้นขับมาแต่ไกล เขาเลยตะโกนไปทันทีว่า มาแล้วน้องรัก แต่เมื่อคนขับลงมากลับไม่ใช่ป๊อต เป็นใครที่ไหนไม่รู้ ที่จิ้มไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงที่พี่คนขับเดินมา และเอาเอกสารมาให้เซ็นเรื่องการมาส่งไก่ เขาคนนั้นก็ทยอยเอาไก่ลงมาจากที่รถ ในตอนนั้น จิ้มกำลังช่วยยกไก่อยู่ เขาก็ได้ถามไปว่า พี่ครับ ป๊อตมันไปไหนหรอ พี่ชายที่กำลังขนไก่อยู่ก็พูดโดยไม่มองหน้าว่า ไอ้ป๊อตอะเหรอ มันตายแล้ว จิ้มเองก็ทำหน้างงๆขณะที่ยกไก่อยู่ เมื่อเขาได้ยินแบบนั้นก็วางลงทันที และถามว่า เมื่อกี้ พี่พูดว่าอะไรนะครับ มันตายแล้วเหรอไอ้ป๊อตน่ะ พี่ชายคนนั้นพูดจบก็ยื่นกระดาษและบอกว่า อ่ะนี่ ของไอ้ป๊อตมันเขียนชื่อเองเอาไว้อะ จิ้มรับไว้และยังไม่ได้ถามอะไร ชายคนนั้นก็ขึ้นรถขับออกไปเลย เมื่อรถออกไปจากร้าน จิ้มพยายามโทรหาแต่แน่นอนว่า กลับไม่มีใครรับสายเขาเลย วันนั้นเป็นวันที่เขางงมากๆว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่ายอดขายจะดี แต่การที่ป๊อตมาตายแบบนี้ เขาเองก็ทำใจลำบาก และไม่รู้ว่าจะไปงานศพของเขาได้ที่ไหน ในคืนนั้น จิ้มที่นอนอยู่บนบ้าน ส่วนพ่อของเขาก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง ตอนที่เขากำลังคิดอะไรเพลินๆว่าเขานั้นจะสามารถติดต่อหรือทำบุญให้กับป๊อตได้ที่ไหน ขณะเดียวกันเขาเองก็ได้ยินเสียงลากอะไรบางอย่างจากชั้นล่าง เมื่อจิ้มฟังเสียงนั้นดีๆ ก็นึกขึ้นได้ว่า เขานั้นลืมล็อกประตูทางหลังบ้าน บางที อาจมีโจรมาขโมยของในบ้านเขาแน่ๆเมื่อจิ้มค่อยๆเดินลงไปที่ชั้นล่าง เขาไม่เปิดไฟแม้แต่ดวงเดียว เขาค่อยๆสัมผัสไปตามผนังบ้าน ลามมาถึงบันไดที่จะลงไป เขาเริ่มได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเสียงที่ลากของที่หนักมากๆเมื่อเข้าใกล้เสียงนั้น จิ้มเองก็เปิดไฟฉายทันทีเพื่อจะดูว่า ใครกันที่เข้ามาในบ้านของเขาเวลานี้ เมื่อไฟฉายกระทบไปที่พื้น ปรากฏว่า สิ่งที่เขาเห็นก็คือ กระสอบไก่ที่วางอยู่เฉยๆ เห็นเป็นรอยเลือดไก่ไหลตามทาง เมื่อสาดไฟฉายไปทางด้านขวา ก็เห็นมือของคน ที่กำลังจับปากกระสอบ เมื่อเขาสาดไปไวๆ ก็เห็นเป็นร่างของป๊อตที่ยืนมองมาที่จิ้ม แต่ทว่า ร่างของป๊อตมีแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งที่หายไปมันเละมากๆ ใบหน้าของเขามันดูเศร้ามากๆ แม้กระทั่งใบหน้าที่มีแค่ครึ่งเดียว ก็พูดมาที่จิ้มว่า พี่พี่มาช่วยผมยกหน่อยครับ ผมยกเองไม่ได้ จิ้มร้องไห้ทันทีแล้วบอกกับป๊อตไปว่า มึงไปที่ที่ดีเถอะนะ เดี๋ยวกูทำบุญไปให้ เมื่อจิ้มปิดไฟฉายและเปิดใหม่ จิ้มนั้นก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เหลือแต่เพียงกระสอบไก่ ที่ถูกลากมาวางไว้ เช้าวันต่อมา จิ้มเองก็ยังไม่รู้ว่าร่างของป๊อตตอนนี้อยู่ที่ไหน แต่เขาก็คิดแล้วว่าการปรากฏของป๊อตที่มาให้เห็นนั้น เป็นการบอกให้รู้ว่า เขานั้น ยังคิดถึงอยู่ และอยากให้จิ้มทำบุญไปให้เขา จิ้มนึกขึ้นได้ว่ากระดาษที่พี่คนนั้นฝากไว้ โดยเป็นของป๊อต เมื่อเขาหยิบมาและเปิดอ่านก็เป็นข้อความคือ เป็นที่อยู่บ้านของเขา และเขียนบรรยายถึงความสนุกที่ทุกครั้งที่ได้มาส่งไก่ที่ร้านของจิ้ม และบอกด้วยว่าการที่เขามาอยู่ที่นี่นั้น เขาเองก็ไม่ได้มีเพื่อนอะไรเลย จะมีก็แต่จิ้มที่คุยหรือเล่นกับเขาเท่านั้น จนสุดท้ายก็เป็นรูปที่ถ่ายคู่กันเมื่อนานมาแล้ว จิ้มรู้ได้ทันทีว่า ป๊อตเองคงเป็นห่วง และคิดถึงมาก ถึงมาปรากฏให้เขาเห็น ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ